ป้าคะ นั่งลงเลย
นั่งลง
ไป BTS ได้ค่ะมันจะไปลงที่สยามไปลงที่สนามกีฬา
วิ่งกลับไปหา
ไปลงสนามกีฬา มันตรงนี้ข้ามไปจากสุขุมวิทหนูไม่แน่ใจว่ามัน อันนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันตรง ตรงนี้มันจะมี ไกล ราชประสงค์อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์เหรอคะมันเดินไปได้เลย เดินได้เลยเหรอ เซ็นทรัลเวิลด์มันมีทางเชื่อมไปสกายวอล์กไปสยามค่ะ
อ๋อเดินไปจากเซ็นทรัลเวิลด์
ลูกเพจค่ะ เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะม็อบก็ได้มีการยุติการชุมนุมแล้วค่ะแต่ว่าพอประชาชนนะคะเดินออกไปหน้าประตูเนี่ยก็เจอกับเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่าพิธานะคะแล้วก็สสก้าวไกลนะคะได้เดินทางมาที่ม็อบค่ะทุกคนประชาชนนะก็รีบกูวิ่งกลับมากันเลยค่ะมาจับจองพื้นที่หน้าเวทีนะคะตอนนี้เราก็กำลังรอลุ้นอยู่ค่ะว่าคุณพิธานะคะว่าจะเดินมาทางไหนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่เห็นคุณพิธานะคะแต่ว่าเสียงโฮเนี่ยก็มาแล้วค่ะมาก่อนตัวเลยค่ะตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็คือกึ่งก้องไปด้วยเสียงคำว่านายกค่ะนี่ค่ะเราเห็นมือคุณพิธาแล้วค่ะลูกเพจ อ๋อตอนนี้เป็นคุณโรมก่อนนะคะคุณรังสิมันต์โรมค่ะแล้วก็สสก้าวไกลคนอื่นๆค่ะตอนนี้กำลังทยอยเดินกันเข้ามาค่ะ นี่ก็เป็นสสพรรคก้าวไกลนะคะ ที่ทยอยเดินขึ้นเวทีอยู่ค่ะ แล้วก็มีคุณรังสิมันต์โรมนะคะ มาด้วยค่ะสสพรรคก้าวไกลนะคะ ก็เดินมากันเต็มเลยค่ะ ตอนนี้เสียงก็กึ่งก้องไปด้วยคำว่าก้าวไกลค่ะ นี่ค่ะก็มีคุณรังสิมันต์โรมนะคะ คุณไอรักชนกนะคะ ที่แอดมินเห็นตอนนี้นะคะ แล้วก็มีสสคนอื่นด้วยค่ะ ที่มาจากก้าวไกล มีแม่เจี๊ยบค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเดินขึ้นเวทีกันแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีจริงๆแล้วก็ ขอบคุณพี่น้อง ที่วันนี้ มาติดตามและสนับสนุน คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ครับ พี่น้อง ที่ได้เห็น ใน การถ่ายทอดสด ก็คงจะทราบผลแล้ว ว่าสุดท้าย ในการลงมติวันนี้ ผลออกมาเป็นอย่างไร แต่ในขณะเดียวกัน แม้เราจะยังไม่ประสบความสำเร็จ ในการที่จะผลักดัน ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ แต่ผลที่ออกมา ก็ได้เห็นประการที่หนึ่งสส ของพรรคร่วมทั้ง8พรรค ล้วนสนับสนุนให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งหมดครับ ถ้าเป็นระบบ ปกติ ที่เราเคยเห็น วันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์คือนายกรัฐมนตรีคนที่30ครับ แต่อย่างที่พี่น้องทราบ ว่าระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญของเราในวันนี้ เขาให้สว มาโหวตร่วม ซึ่งอย่างที่พี่น้องได้เห็น ว่าสวส่วนใหญ่ ไม่ได้สนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็มีสว13 คน ที่สนับสนุนและให้ความเห็นชอบให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกช่วยปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสวเหล่านี้หน่อยครับ พี่น้องประชาชน ที่รักทุกท่าน หลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่าสสของพรรคก้าวไกล และคุณพิธา ตอนนี้หลายคนผมเชื่อว่าอยากให้กำลังใจกับคุณพิธาอย่างล้นหลาม แต่ต้องเรียนกับพี่น้องตามตรง ว่าณขณะนี้ เรากำลังประชุมกัน แกนนำของพรรคก็กำลังประชุมกัน เรามีเวลาเหลือไม่มากเพื่อไปสู่การโหวตครั้งต่อไป ซึ่งครั้งนี้เราตั้งใจที่จะทำให้ได้เพื่อให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นตัวแทนตรงนี้ คนที่พี่น้องคุ้นเคย คนที่พี่น้องเลือกมา มายืนยันกับพี่น้อง ว่าเราจะยังคงสู้ต่อไปเพื่อผลักดันในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ และยืนยันกับพี่น้อง ว่าสส ที่พี่น้อง ได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกเข้าไปในสภาวันนี้ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังอย่างแน่นอน พี่น้องประชาชนที่รักครับ ผมทราบ ในความเหนื่อยยากของพี่น้องที่มารอคอยพวกเรา หลายคนมารอคอยตั้งแต่เที่ยง มีแต่เช้าด้วย มีใครมานอนค้างเมื่อวานหรือเปล่า พี่น้องครับไม่มีคำพูดอื่นใด ที่จะอธิบายและพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ขอบคุณจากพรรคก้าวไกลได้ดีกว่านี้อีกแล้ว ต้องบอกกับพี่น้องว่าพวกเราขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก เจอทั้งแดดเจอทั้งฝน ดังนั้นพี่น้องครับ การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดลง พี่น้องอย่าเพิ่งท้อ พี่น้องอย่าเพิ่งถอย เราจะจับมือกันให้มั่นแล้วเดินหน้าให้พิธาเป็นนายก มากันหลายคน จะได้ยินเสียงของรังสิมันต์โรมคนเดียวได้ยังไง คนต่อไป ผมขอเริ่มต้นที่ซ้ายมือของผมคุณเบญจาแสงจันทร์ปรบมือดังๆหน่อยครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านคะ วันนี้ พวกเราพรรคก้าวไกล พวกเราตัวแทน พี่น้องที่เลือกมานะคะเป็นผู้แทนราษฎรที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกมา ต้องขอกล่าวคำขอโทษ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าวันนี้เราอาจจะยังทำไม่ถึงจุดหมายและยังทำไม่สำเร็จอย่างที่พ่อแม่พี่น้องตั้งความหวังเอาไว้ แต่ครั้งต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป ต้องบอกพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ว่า ครั้งนี้รวมไปถึงครั้งหน้า เราจะไม่ยอมแพ้และเราจะเดินหน้าสู้ต่ออย่าหมดไฟค่ะอย่าเปลี่ยนใจและอย่าหยุดฝันอย่าหมดหวังสู้ไปด้วยกันเพื่อเปลี่ยนประเทศนี้ให้อำนาจสูงสุดมันเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ยังอยู่เคียงข้างพวกเรา ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอย่างสุดหัวใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ยืนอยู่เคียงข้างพวกเราในวันนี้ พวกเราก็จะยืนอยู่เคียงข้างทุกท่านเช่นกัน สู้ด้วยกันต่อไปนะคะครั้งหน้า ขอให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเราค่ะ เป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเราในใจอย่างเดียวไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศด้วยค่ะ ก็อย่างที่รังสิมันต์โรมบอกนะคะว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่ 2-3 คนอยากจะให้พูดคุยกับผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้เลือกพวกเราเข้ามานะคะวันนี้ก็ยืนหยัดเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ที่นี่แล้วนะคะท่านต่อไปนะคะก็ขอให้ คุณกายณัฐชานะคะได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ผม เดินลงมาจากห้องประชุม เมื่อสักครู่เนี่ยมีการประชุมกันอยู่ด้านบน เดินลงมาจากห้องประชุมเนี่ยได้ยินเสียงตะโกนกึกก้อง เดินผ่านประตูตรงนี้มาเนี่ย มีพี่น้องประชาชนหลายคน ให้กำลังใจ เข้ามากอด เข้ามาบอกว่าอย่าท้อ อย่าหยุดฝัน อย่าหยุด กระบวนการเหล่านี้ เรามาไกลมาก ผมก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนทุกท่านว่า วันนี้ ไม่ใช่วันแห่งการพ่ายแพ้ วันนี้คือวันแห่งชัยชนะเพราะเพิ่งเริ่มต้นต่อสู้ในสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่ามกลางเสียงสนับสนุนในฝ่ายประชาธิปไตย 312 เสียง ลั่นระฆังยกแรกเราได้ 324 เสียงเกินเสียงของตัวเรานี่คือชัยชนะแล้วในวันแรกครับ และสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ แกนนำพรรคผู้บริหารพรรคและคุณพิธาเอง อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจว่า ระยะเวลาณขณะนี้มันงวดเข้ามา การเรียกประชุมครั้งถัดไปที่กำลังจะเข้ามา เรามีภารกิจ ที่จะต้องต่อเติมเสริมต่อผลคะแนนในสภาแห่งนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อยากให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ช่วยกันทุกวิถีทาง ส่งกำลังใจ ไม่ใช่แค่ ในฝ่าย 324 เสียงนี้ แต่ส่งกำลังใจไปถึงญาติมิตร คนที่สามารถโหวตได้ ในสภาไม่ว่าจะอยู่ฟากฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ไม่ได้โหวตเพื่อใครคนใดคนหนึ่งจะชนะ แต่โหวตเพื่อให้หลักการของประเทศนี้และระบอบประชาธิปไตยนี้เดินต่อไปได้เท่านั้นเองขอเท่านี้ขอให้ทุกคนได้ส่งเสียงให้ดังกึกก้องเหมือนอย่างที่ผมลงมาแล้วส่งเสียงต่อบอกต่อไม่ว่าใครหน้าไหนอย่าปฏิเสธเขาแล้วบอกต่อกันว่านี่คือภารกิจร่วมกันของพวกเราทุกคนครับ เมื่อหันออกมานอกสภาแล้วเห็นพวกท่านแบบนี้ พวกผมขอเป็นตัวแทนพรรคก้าวไกลและเพื่อนสสฝ่ายประชาธิปไตยทุกคน ไม่มีท้อ ไม่มีหยุดเดินหน้าต่ออย่างเดียวท่ามกลางเสียงสนับสนุนคือประชาชนที่ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ครับ เดี๋ยวให้ ทางจีนได้พูด อะไรสักเล็กน้อย นะครับให้สสจีนจากเชียงใหม่ได้พูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับเป็นตัวแทนสสพรรคก้าวไกลที่มาพบกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับส่วนคุณไอซ์ก็พบหน้าค่าตาอย่างเดียวนะครับแกตื้นตันมาก นะครับเชิญคุณจีนครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่วันนี้พวกเราทำไม่สำเร็จ แต่ว่าเราตั้งใจจริงๆที่จะ พาทุกคนไปสู่อนาคต ที่สดใสของลูกหลานของพวกเรา เมื่อก่อนจริงก็อยู่กับแม่แม่ป้าป้าทุกคนบนท้องถนน วันนี้ได้เป็นตัวแทนของทุกคน เข้าไปสู้ในสภาพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ วันนี้ไม่ได้เสียใจค่ะ แต่รู้สึก ตื้นตันมากค่ะ แล้วก็ พร้อมที่จะสู้ไปกับทุกคนในที่นี้ แล้วก็ประชาชนที่อยู่ที่บ้าน ทุกท่านทั่วประเทศไทยค่ะ พวกเราจะเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกท่านเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับ พี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุด ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณที่มาสนับสนุน และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการคืนความเป็นปกติให้กับสังคม สิ่งที่พวกเราต้องการทั้งหมด ไม่ใช่อะไรอื่นเลยครับ คือความปกติเท่านั้นเอง แต่วันนี้พี่น้องครับ การเดินทางการต่อสู้ ที่จะ ทำให้ฝันของพวกเราเป็นจริงได้ ไม่สามารถที่จะทำได้ ให้จบภายในวันนี้ ดังนั้นขอให้พี่น้อง เก็บแรง นอนให้พอ กินให้อิ่ม เราจะกลับไปรวมพลัง กลับไปส่งเสียงให้กำลังใจ กับผู้แทน ให้กับผู้ที่สามารถลงมติได้ แล้วในการโหวตครั้งที่สอง ครั้งนี้ ตั้งปณิธานตั้งหมุดหมายให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้น การมาของพวกเราครั้งนี้ ก็เพื่อจะบอกกับพี่น้อง ว่าวันนี้ มันก็ดึกแล้วพี่น้อง ถือว่าพวกเราพรรคก้าวไกล มาส่งพี่น้อง ให้พี่น้องได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย กลับบ้านครั้งนี้เหมือนกับที่สสกายว่า นี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้นี่คือการเริ่มต้นที่เราจะปักธงชัยชนะร่วมกัน ดังนั้นครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องแยกย้ายกันเดินทางอย่างปลอดภัย เราจะไปร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกันอีกครั้ง ตกลงกันแบบนี้นะพี่น้อง โอเคครับถ้าเช่นนั้นผมก็ขออนุญาตนะ ส่งพี่น้องทุกคนกลับบ้านเดินทางอย่างปลอดภัยครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ
พี่น้องคะ ประโยคสุดท้ายค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ขบวนการต่อสู้ของคนเสื้อแดงนะคะ นับเนื่องมาจนถึงปัจจุบันการต่อสู้ของน้องๆเยาวชน 63 64 65 แล้วมาถึงวันนี้ที่พิธาแพ้โหวตในสภาทั้งที่ประชาชนเลือกมาอย่างถล่มทลายขนาดนี้ ดิฉันไม่เคยคิดว่าเราเป็นผู้แพ้ค่ะ ครั้งนี้คืออีกครั้งหนึ่งที่เป็นการสะสมชัยชนะ เพราะคนตาสว่างกันหมดแล้วพี่น้อง ภาพลวงตาก็คือชัยชนะของอีกฝั่งหนึ่งแต่เอาจริงๆแล้วก้าวไกลและพี่น้องมวลชนผู้มีหัวใจรักประชาธิปไตยพวกเราสะสมชัยชนะไมค์ของชัยชนะก้าวเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะอดทนรอสิ่งที่ดิฉันเสียใจที่สุดก็คือที่เสียน้ำตาอยู่ตรงนี้ก็คือมันไม่ทำความฝันให้มันจบเร็วอย่างที่เราคิดไม่ได้แต่มันจะจบในรุ่นของเราค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องจริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
และนี่นะคะคือบรรยากาศที่พรรคก้าวไกลนะคะ ได้มาส่งด้อมส้มของพวกเขานะคะ กลับบ้านกันในคืนนี้ค่ะ และถึงแม้นะคะว่าวันนี้นะคะสสพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีการเสียน้ำตานะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าพวกเขายืนยันที่จะสู้เคียงข้างประชาชนเหมือนที่ประชาชนสู้เคียงข้างเขาค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศค่ะ ประชาชนนะคะก็ ยังเดินเข้าไปทักทายนะคะ ไปให้กำลังใจสสนะคะ เสียน้ำตาในวันนี้นะคะ คุณจิมบอกว่าเสียน้ำตาในวันนี้เป็นความตื้นตันค่ะแล้วก็ยืนยันว่าจะสู้ต่อไปแน่นอนค่ะ มวลชนหลายๆคนนะคะก็ต่างมาถ่ายรูปนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจค่ะ นี่ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจินจะร้องไห้นะคะเสียงมวลชนเนี่ยก็ดังให้กำลังใจค่ะว่าไม่เป็นไรเราพร้อมที่จะสู้ต่อไปค่ะ ถ้าทุกคนสู้นะคะทุกคนก็จะเคียงข้างกันค่ะ นี่ค่ะ มวลชนนะคะต่างเข้ามาให้กำลังใจค่ะรวมไปถึงสื่อนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่มวลชนนะคะ ก็ได้มาร่วมฟังปราศัยในวันนี้ค่ะที่ศูนย์เกียรติกายนะคะข้างรัฐสภาก้าวไกล ข้างรัฐสภาค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้
เบญจาแสงจันทร์นะคะ ได้พูดถึงครั้งนี้นะคะรวมถึงครั้งหน้าเราจะไม่ยอมแพ้ค่ะเราจะเดินหน้าสู้ต่อค่ะอย่าหมดไฟอย่าเปลี่ยนใจนะคะอย่าหมดหวังสู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อเปลี่ยนประเทศนี้ใครอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนค่ะ แน่นอนค่ะว่าอำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นของประชาชนแน่นอนเห็นได้จากการที่วันนี้นะคะเหล่ามวลชนเนี่ยมารวมตัวกันนะคะในการฟัง รอลุ้นนะคะผลมติ การโหวตนายกในวันนี้ค่ะ
เมื่อกี้รังสิมันต์โรม คุณรังสิมันต์โรมนะคะก็บอกไว้ว่า เดี๋ยวจะต้องกลับไป ประชุมกันต่อใน8พรรคร่วมรัฐบาลเนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมา สู้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าสู้ไม่ถอยแน่นอน
ถึงแม้ว่า
ซึ่งคุณพิธาก็บอกว่าสู้ไม่ถอยแน่นอน
ใช่ค่ะถึงแม้ว่ารอบนี้เนี่ยเวลาจะไม่เยอะมากเหมือนครั้งแรกๆนะคะแต่ว่าก็ยืนยันว่าจะสู้เคียงข้างประชาชนค่ะเหมือนที่ประชาชนเคียงข้างพรรคก้าวไกลค่ะ
อือหือ ใช่คุณรังสิมันต์โรมนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องจับมือกันให้มั่น แล้วเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ทีมของพรรคก้าวไกลมาที่นี่ได้ประมาณ20นาทีเนาะแล้วก็มาพูดคุยกับทางมวลชนที่มารอกันตรงนี้ตั้งแต่เช้าเสร็จแล้วก็บอกกับมวลชนว่ามันดึกแล้ววันนี้ขอให้ทุกคน
ค่ะ
เดินทางกลับบ้านกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง
กลับบ้าน
มวลชน เหนื่อยเองเราก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะทะเลก็มาติดตามตั้งแต่
ใช่ค่ะ 8 โมงเช้าเลยค่ะ
ใช่8 โมงเช้า ตอนนี้ก็กำลังทยอยกลับกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนแล้วก็ มวลชนที่มารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็กำลังทยอยกลับและทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะคะจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้พื้นที่ของประชาชนที่จะมารวมตัวกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะแพลนกล้องให้ดูว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เมื่อสักครู่นี้เต็มทุกพื้นที่เลยไม่มีที่ว่างเลยนะคะพื้นที่มีประมาณนี้ค่ะ จุดสุดตรงนู้นก็คือจะเป็นรั้วนะคะรั้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นรัฐสภา นี่ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ ฝั่งซ้ายมือของแอดมินเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น หน้าจอที่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมามีการแสดง เรียลไทม์กันตรงนี้นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มันเป็นสนามกีฬานะคะพื้นที่มีแค่นี้เลยที่ทางเจ้าหน้าที่ได้กำหนดพื้นที่เอาไว้ให้นะคะ โอเคณตอนนี้การเมืองค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆก็อยากจะให้ทุกคนจับตากันอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมทั้งเพจอีจันเองหรือว่าเชื่อว่าสื่อมวลชน หลายๆสำนักนะคะก็คงจะจับตาดูกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ครั้งนี้ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยก็ต้องลุ้นกันต่อไปแล้วก็รอวันโหวต ลงมตินายกรัฐมนตรีวันถัดไปรอบถัดไปนะคะครั้งที่2ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันไหนยังไงก็ต้องจับตาดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้จันขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับออฟฟิศ ยังไงติดตามอัปเดตข่าวสารได้ทางเพจอีจันค่ะขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะ